สวัสดีครับพบกับผมนกมาสเตอร์นกนะครับผม ในครั้งนี้เราก็อยู่กับคลิปรีวิวอีกแล้วนะครับผมรีวิวทั้งวี่ทั้งวันเลยเฮีย นี่นะครับผมสำหรับของที่จะมารีวิวในครั้งนี้ ซึ่งมันก็คือ dx mosa changer หรืออุปกรณ์แปลงร่างของริวโซโกนะครับผม รูปร่างก็จะคล้ายกับโมซาเร็กนะครับผม ไดโนเสาร์ของคานาโร่นะครับผมริวโซโก รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้ถือว่าสวยนะ ที่ซื้อมาไม่ใช่ว่าชอบริวโซโกหรือริวโซเจอร์นะครับผม ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เพราะผม ไปชอบไอ ซีรีส์ของฝรั่งก็คือ Power Ranger Dino Fury นะครับผม ซึ่งผมชอบไอตัวสีทองในเรื่องมากมันเท่มาก ชอบกว่าของต้นฉบับญี่ปุ่นอีก ผมเลยซื้อมา แล้วทำไมผมถึงไม่ซื้อของ Power Ranger มาเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำขายนะครับผมและ ถ้าถึงแม้จะทำขายมันก็แพงครับผมไม่มีตังค์อย่างเงี้ยโซคีมาทั้งหมด2ตัวนะครับผม ก็คือคีย์สำหรับแปลงร่างกับคีย์สำหรับใช้ชุดเกราะนะครับผม เรามาดูทีละคีย์นะครับผมเริ่มจาก คีย์แปลงร่างนะครับผม คีย์แปลงร่างก็จะเป็นรูปของโมซาเร็กเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น หน้าของหุ่นยนต์นะครับผม นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับลักก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็ปุ่มกด ก็กลายเป็น Night Mode นะครับผม ฝานี้ ซึ่งผมชอบลูกเล่นของมันมากเลยนะ ลูกเล่นของไอ้พวกริวโซคีเนี่ยมันเจ๋ง มันเท่ด้วยต่อไปตัวนี้นะครับคือ บิลิบิลิโซหรือ ชื่อญี่ปุ่นชื่อบิลิบิลิโซชื่อของไทยคือโซเปียเปีย ส่วนในอเมริกาถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อไออิเล็กโตไดโนคีนะถ้าจะไม่ผิดของ Power Ranger เขาจะไม่ได้เรียกว่าริวโซคีนะเขาจะเรียกว่าไดโนคีนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนใสนะครับไม่เหมือนกับของ คีย์ปกตินะครับจะเป็นตัวไปเลย ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่ามันสวยนะ ด้านหลังจะเป็นหน้าอัศวินโล่งๆนะครับต่างกับ ตัวนี้ที่เป็นหน้าหุ่นเลย เป็น Night Mode เลยนะครับผม Night Mode นะครับก็มีความสวยนะครับสวยสวยมากเลย2ตัวนี้ผมชอบมาก เปิดสวิตช์ mosa changer ด้านหลังนะครับผม ลองกดยิงดูนะครับผม เสียงปืนก็จะประมาณนี้ถ้าเราชักตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นการ ชาร์จนะครับผมชาร์จลูกกระสุนเพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วเรากดยิงมันจะเป็นการยิงไปทีเดียวนะครับผม เมื่อกี้ผมชักไปทั้งหมด5ครั้งนะครับ เมื่อกดยิงครั้งเดียวมันก็จะดังไป5ครั้ง5นัดรวดเลยนะครับผม ประมาณนี้ ต่อไปไปดูลูกเล่นในการแปลงร่างนะครับผม เริ่มจากเปลี่ยนให้เป็น Night Mode เซตเข้าไปตรงรูด้านบนนะครับผม เสียบเข้าไปให้ตรงนะครับผม ทำการหมุนนะครับขึ้น ระบบในการแปลงร่างก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งแปลงร่างแล้วมีอะไรเปลี่ยนไหม สิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือเป็นเสียงปืนนะครับ จะเป็นยิงรัวขึ้นนะครับผม และจะมีเสียงหมดแม็กด้วยนะครับผม เมื่อหมดแม็กเราทำยังไง เราก็ต้องชักนะครับ เพื่อให้มันชาร์จลูกกระสุนเข้าไป แล้วก็ยิงได้เหมือนเดิมครับผม ลูกเล่นก็จะหมดประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นของ บิลิบิลิโซนะครับผม ก็ดันตรงหางนี่นะเพื่อปลดล็อกและเอาขี่ออก บิลิบิลิโซ หรือโซเปียเปีย เซตเข้าไปด้านบน โอ้โหตัวนี้ โซเปียเปียนะครับ เมื่อเซตเข้าไปตรงฝาพับนี้จะพับขึ้นมาด้วยนะครับผม เมื่อเซตเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเสียง standby ขึ้น หลังจากนั้น เราก็จะชักนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากสวมกอดเสร็จแล้วเสียงยิงปืนก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนเสียงสายฟ้านะครับผม ตัวนี้จะไม่มีหมดลูกกระสุนนะครับ จะไม่มีหมดแม็กเหมือนกับของ ร่างปกตินะครับผม ถ้าชัก มันจะกลายเป็นท่าไม้ตายนะครับผม โดยลูกเล่นทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผม มีเท่านี้ไม่มีเพิ่มเติมเลยนะครับผม ก็ขอจบเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ